สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคะทุกคน คลิปนี้ตรงกับวันที่เจ็ดนะวันอาทิตย์ เดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนที่คุณนึกถึงอยู่ณเวลานี้ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง ถ้าเขาอยากบอกนะทุกคนที่เขาอาจจะไม่ได้บอกหรือค้างคาใจนะ มาดูกัน แรนดอมค่ำคืนนี้จะสุ่มตรงกับของท่านใดบ้างนะคะ ก่อนอื่นหมอมินขอดูพลังงานที่ผ่านมาจนถึงคืนนี้ของคุณก่อนนะว่าคุณเป็นเช่นไรนะคะ ใบแรกเลย โอ้ ได้ใบแรกคือ Queen of Swords ราชินีถือดาบ คุณค่อนข้างเด็ดเดี่ยว คุณค่อนข้างใจแข็งนะคะทุกคน ใบนี้ขึ้นมา หรือคุณเอาจริง คุณเห็นมือที่คุณยื่นออกมาไหมครับ กรณีบางท่านคุณอาจจะเคยให้โอกาสแล้ว ให้โอกาสหมายถึง อย่าทำผิดซ้ำอีก หรือรอเคลียร์ รอความชัดเจน หรือว่ามันจะดีขึ้น แต่นะ ถ้าไม่ที่ผ่านมาก็คือนี้ละค่ะ คุณเริ่มใจแข็ง เริ่มนิ่ง นะ ว่าคุณต้องการอะไร กว่าเราจะผ่านจุดนี้มาได้ Queen of Swords ไม่ได้ง่ายๆนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะทุกคน อันนี้คนเกิดวันเสาร์นะ บางท่านคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ แล้วก็ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร คนเกิดวันเสาร์นะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณเห็นต้นไม้ไหมนะคะ คนคนนี้ถ้าความรักนี้ถ้าคุณคุยคุณก็ทุ่มเทละค่ะ ใส่ใจเสมอต้นเสมอปลาย ถ้าท่านใดคบแล้วหรือเป็นแฟนก็คือนั่นแหละกว่าจะผ่านอะไรมาได้ ณเวลานี้คุณกำลังรอบางอย่างอยู่รอความจริง รอความชัดเจนหรือรอเคลียร์หรือรออะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าที่ผ่านมาคุณเคยรอนะคะทุกกรณีที่ผ่านมา แต่ใบนี้แม่หมอว่าคุณน่าจะชัดเจนแล้วล่ะ มีธงในใจแล้วนะคะ ใบต่อมานะ อ่า ห้าดาบค่ะ บางท่านเป็นเรื่องการเอาชอบเอาชนะกัน พ่อแง่แม่งอน หรือความสัมพันธ์นี้เห็นไหมคะ คนอื่น แต่แน่นอนล่ะค่ะ เห็นไหม คนอื่นที่เขาถือดาบอยู่แปลว่าที่จริงอ่ะคุณก็เป็นคนเก่งไม่เคยไม่ยอมคนนึงแหละ ถ้าเราไม่ผิดนะคะ แต่คุณโต้เถียงกับคนนี้ คุณเหนื่อยอ่ะ หมดพลังงาน เขาไม่เคยยอมลดลาวาศอกให้เราเลย จนเรารู้สึกว่าเรายอมแล้ว ในความสัมพันธ์ บางท่านเป็นเรื่องราวขัดแย้ง หรือเขาชอบชอบเอาชนะเอาแต่ใจไม่มีเหตุผลนะคะ ความสัมพันธ์นี้สิบไม้เท้าค่ะ มันก็เลยกลายเป็น เดอะแบก ของคุณอยู่คนเดียว แบกอะไรหมอ แบกความรู้สึก งานก็เหนื่อยอยู่แล้ว บางท่านเป็นแฟน เป็นครอบครัวอย่างเงี้ย งานก็หนัก มาเจอความรักที่รู้สึกว่า เออ นะคะ คนคนนี้ ไม่เคยยอมรับผิดอะไรก็ตาม หรือบางท่านก็คือ ไม่ว่าคุณคุยหรือคบหรือเป็นแฟนก็ตาม สถานะสิบไม้เท้าคือแบกนะคะ ทุกคนเหนื่อย แต่กรณีนะคะ คุณเห็นไหมตรงนี้ท่านทำไมท่านถึง ภาพว่าเขาเรียกว่าภาพบ้านนะคะ แล้วก็สิบไม้เท้า ไม่ว่าคุณคุยคุณก็เต็มที่ เพราะเราก็อยากมีสถานะ ถ้าเป็นแฟน นะ คุณแบกทุกอย่าง ถ้าเป็นครอบครัวแสดงว่าคุณต้องการรักษาสถานะนะหรือมันก็เลยกลายเป็นคุณเหน็ดเหนื่อยอยู่คนเดียว เพื่อเนี่ยแหละค่ะ เพื่อไปถึงครอบครัวเพื่อรักษา เพื่อยังคงไว้พวกนี้นะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าเออเราเหนื่อยอะแต่ใบนี้คุณออกมาใบแรกเลยคุณพอแล้ว ยอมละเหนื่อยใจ ใบนี้ค่ะทุกคนแปดถ้วย อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแน่นอนละค่ะ ความรักนี้หนึ่ง ถ้าคุณเป็นคนที่เดินออกมา แต่บางท่านนะคะอาจจะไม่ถึงกับเดินออกมาหรอกกำลังคิด ในความสัมพันธ์คุณถอยหลังแล้วล่ะ หันหลังให้ละ ถอดใจ เราไม่ได้หมดรักหรอก เราเหนื่อย เราถอดใจ เราหมดแรง เราพยายามเติมเต็มให้กับบางสิ่งบางอย่างที่ เติมเต็มให้เขา แต่เรากลับเห็นไหมคะมันมีช่องว่างมันขาด กรณีบางท่านอยู่ไกลก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าอยู่ใกล้มันก็ไม่เติมเต็ม เรารู้สึกเหนื่อยหมดแรงถอดใจ เพราะแบกอะไรหลายๆอย่างด้วย มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่เนาะ เกิดราศีอะไร วันอะไร ธาตุอะไร ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะหมอแนะนำอ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงข้างล่างนะคะ ให้เข้าใจ ท่านที่ใดที่อยากได้ทักมาแล้ววันนี้ อยากได้คิววันนี้เลย หมอมินไม่มีนะคะ คิวเร็วที่สุดแล้ว ทักวันนี้จะได้พรุ่งนี้เร็วสุด แต่ถ้าคุณสะดวกวันอื่น คุณก็บอกหมอได้เลย แต่ต้องเป็นวันเวลาที่หมอรับทำการนะคะ หมายถึง รับดูดวงนะ สิบห้าถึงสามทุ่มอย่างเงี้ย มาดูนะ อัศวินถ้วยค่ะทุกคน บางท่านอาจจะลดสถานะเป็นเพื่อนนะ หรือ ความสัมพันธ์นี้ตัดจบกันไปหรือนิ่งกันไป นะยังยังยังคงคิดถึงหรือใบนี้มีคนจะมาง้อคุณก็ได้ อัศวินถ้วยนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนค่อนข้าง friendly เป็นคนน่ารักนะทุกคน หรือตัวเขาเนี่ยละค่อนข้างอยากมาง้อคุณ อ่า The Hermit อันนี้ธาตุดินราศีกัน ความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมาน่าจะเป็นเรื่องราวที่มันมันห่างกันหรือนิ่ง การนิ่งในสภาวะนี้มีคนกำลังทบทวนความสัมพันธ์ค่ะทุกคน ถ้าคุณบอกโอ้หมอฉันไม่ได้นิ่งนะ เขานั่นแหละหายไปนิ่งอะเนี่ย นะคะหมอมินว่ามันก็เป็นเวลาที่เราก็ต้องตัดสินใจเหมือนกัน หรือเราจะ take action ในความสัมพันธ์ ถ้าเราเคย take action แล้วหมอพูดเลยว่า คุณไม่อยากทำอะไรเพราะ Queen of Swords นั้นออกนะคะ มาก่อนเลยใบแรก ดูใบต่อมาใบนี้ของเขานะคะ อันนี้ที่ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาหมายถึง ห้าสิบอ่าสิบนาทีที่แล้วก็ได้ เมื่อวานนี้ ห้าหกวันที่แล้วเดือนที่แล้วได้หมดค่ะ ปีที่แล้วก็ได้ นะ The Hermit เห็นไหมคะ ท่ามกลางที่อยู่ที่มืดมิดอะมีแสงตะเกียงนำทาง แปลว่าความสัมพันธ์นี้ มันจะต้องห่างหรือนิ่งแหละ แต่ในสภาวะที่นิ่งมันจะมีคนกำลังทบทวนความสัมพันธ์ ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ดูใจตัวเองด้วยว่า ถ้า ฉันไม่คิดถึง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ความสัมพันธ์นี้มันก็มีเมที่จะต้องห่างกันออกไป แต่ถ้าลักษณะ คิดและทบทวนในความสัมพันธ์ที่ที่ยังคิดถึงนะคะ นึกถึงเรื่องราวดีๆ หมอมินว่ามีโอกาสที่บางคนจะมาง้อคุณ <coughs> นะคะมาดูใบต่อมาค่ะทุกคน หกไม้เท้า อันนี้ธาตุไฟเมษสิงหโนนะคะ หกไม้เท้าเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของเขาหมอมินว่าเขาเป็นคนเก่งนะ ประสบความสำเร็จทำอะไรมีแบบมีแผนนะคะ ทำการทำงานหรือเป็นคนที่มีผู้หลักมีเอาง่ายๆมีคนนับนับหน้าถือตานะคะ หรือ ศรัทธาเขาแบบนั้นนะคะ คนนี้เป็นที่ปรึกษาใครได้ดีนะ แต่ถ้าถ้าตัวเขาไม่มองว่าตัวเขานี่แหละนะเป็นคนที่ ไม่มีใครหรอกค่ะ แก้ปัญหาให้เขาได้ด้วยตนเอง นอกจากตัวเขาเนี่ย The Hermit หกไม้เท้าไม่ว่าทำสิ่งใดส่วนใหญ่ก็มักประสบความสำเร็จ นะคะ หรือความรักนี้แน่นอนล่ะค่ะ มีคนเรียงรายอยู่เห็นไหมคะ แต่เขาเลือกที่จะถือไว้ก็คือคุณนั่นแหละ เขายังคิดถึงอยู่ นะคะถ้าท่านใดอยู่ไกลหมอมินว่าเขาอาจจะกำลังเดินทางอยู่ก็ได้ นะแต่ลักษณะที่เขาชมนกชมไม้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้แปลว่าบึ่งมาหาเรานะคะ ไปที่นู่นที่นี่แบบนั้นอะ ไพ่เกี่ยวกับการเดินทางขึ้นด้วย เจ็ดถ้วยค่ะ อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะนะคะ ออกมาสองใบเลย ลักษณะคนนี้นะคะ ทุกคน อาจจะทำงานในแสงสีเสียงก็ได้นะเจ็ดถ้วย หรือไม่ก็มีคนติดตามเยอะ เจ็ดถ้วยเป็นลักษณะอะไรนะคะหนึ่ง ที่ผ่านมาเป็นความรักที่คุณอาจจะคิดว่าเออเขาไม่ชัดเจน หรือแม้แต่คบคุณแล้วเขาก็คบเผื่อเลือกคุณดูนะคะ หรือมีมีคนคุยเยอะเข้าหาน่ะ ให้เขาเลือกแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วก็อือหือยิ่งหนักเลยเนาะถ้ามีคนเข้ามาเพราะตัวเขาอาจจะเป็นคนหน้าที่การงานดี หรือมีเสน่ห์ แต่ถ้าต้องมีสติด้วยนะคะ ถ้ามีแฟนอย่างเงี้ยนะคะ คนเขาหาเราก็มีเสน่ห์เราก็ยังเลือกที่จะวางตัวของเราดีนะคะ แล้วแต่บางคนเป็นกรณีไหนนะ มาดูใบต่อมาค่ะสองดาบคุณทั้งคู่หนึ่งนะคะ ปิดกั้นกันไปไหมสองดาบ หรือเขากำลังโลเล คนนี้ค่อนข้างอาจจะสับสนลังเลโลเล ในความสัมพันธ์ได้ด้วย เอ๊ะฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะหยุดนิ่งดี พอคุณถอยเขาก็อยากมาง้อ นะคะหรือความสัมพันธ์ที่สองดาบคือ ไม่เข้าใจกันค่ะสองดาบเนี่ยคุยอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพอห่างออกมาก็คิดถึง และอีกกรณีหนึ่งนะคะ สองดาบเนี่ยคือปิดกั้น คำคำว่าปิดกั้นหมายถึง คุณอาจจะทักไป เขาอ่าน แต่ไม่ตอบหรือไม่อ่านเลยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อ่าอีกกรณีหนึ่งนะคะ อันนี้บล็อกเลยสองดาบเนี่ย แต่ถ้าจริงๆแม่หมอว่าเขาน่าจะกำลังสับสนอะไรบางอย่างห้าเหรียญ นะธาตุดินกันผสมมังกรความสัมพันธ์นี้แม่หมอบอกเลยว่า อ่ามันจะต้องที่ผ่านมานะคะมันจะต้องมีใครเป็นคนที่ เดินตามอีกคนนึงคำว่าเดินตามเนี่ยความหมายคือถ้าคุณมีปัญหาไม่เข้าใจขัดแย้งหรือเขาชอบเอาชนะคุณต้องเป็นฝ่าย เอออหอหมก ตามเขาไปนะคะ ตามจนเสียความเป็นตัวเองตามจนรู้สึกเราเหนื่อย เราง้อก่อนหรือแม้แต่ขั้นใดที่คุยไม่ได้เกี่ยวกับไม่เข้าใจขัดแย้งนะคะถ้าคุณคุยคุณก็เป็นฝ่าย take action นะถ้าเขาไม่ทักมาคุณก็ทักไปแบบนั้นนะคะเพราะเขามีคนคุยเยอะก็ได้ แต่ตอนนี้แม่หมอบอกเลยคนนี้เหงา รู้สึกโดดเดี่ยว นะคะหรือไม่ถ้าไม่ได้มีตรงนี้แปลว่าเขากำลังมีปัญหาการเงิน ใบต่อมาค่ะนะคะเขาอาจจะเอาเงินไปลงทุนบางอย่างนะแต่ว่าแน่นอนละค่ะเขาก็หาได้อยู่ แปดเหรียญค่ะขยันนะคะคนนี้หรือมีเป้าหมายในเรื่องเงิน เรื่องเงินเป็นหลักเรื่องงานด้วยความรักนะคะค่อนข้างช้านะหรือตัดสินใจช้าก็ได้ หรือความรักนี้เขาไม่ได้เสมอต้นเสมอปลายเหมือนคนพอไพ่ห้าเหรียญมันออกมาถ้าถ้าแม่หมอหมายถึงว่าไม่ได้เกี่ยวกับการเงินก็คือความโดดเดี่ยวความเหงา ข้ออีกหนึ่งใบสุดท้ายนะคะ ห้าดาบเหมือนคุณเลย บางท่านเป็นเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ พอแง่แม่งอนแต่บางทีไม่ไม่ใช่พ่อแง่แม่งอนนะคนอื่นทิ้งดาบแล้วคนนี้ยังยกชูขึ้นแปลว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามเขาไม่เคยยอมรับผิดใดๆ คุณเคยเห็นคนห้าดาบเคยยอมรับผิดไหมคะ นะเขาก็จะไปเรื่อยๆของเขาแล้วค่ะ นะไม่ว่าจะจะจับได้เขาก็ต้องพูดไปอีกแบบนึงแบบนั้นนะคะไม่เคยยอมรับผิด มาอ่านใจดีกว่า คนที่คุณนึกถึงณเวลานี้นะคะถ้าเขาอยากบอกอยากบอกอะไรคุณในสิ่งที่อาจจะไม่ไม่ได้บอก ค้างคาใจอยากบอกแต่ พูดไม่ได้ หรือไม่ได้พูดนะคะ หรือบล็อกกันไปก็ได้ค่ะมาอ่านใจดูอ่ะแม่หมอให้คุณนึกถึงหน้านะ ใบแรกเลย The Devil คนนี้อันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนยังพันธนาการกับคุณอยู่ยังคงคิดถึงคุณอยู่ นะเพียงแต่พันธนาการแม่หมอต้องบอกเลยในนี้มันไม่ได้มีเราสองคนไง นะคะหนึ่ง คำว่าพันธนาการเขาอาจจะหนึ่งนะคะอาจจะเจ้าชู้ก็ได้นะ The Devil นะหนึ่งเจ้าชู้หรือเขาไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนอันนี้ soft แล้วนะคะหมายถึง soft ในสิ่งที่แม่หมอพูดหมายถึง อ่าถ้าหนักกว่านั้นก็คือแบบเจ้าชู้นะถ้า soft หน่อยก็แค่ไม่อยากเปิดเผยให้ใครรู้ นะหรือสามนะคะ The Devil เนี่ยแน่นอนหลักบางทีมันถ้าไม่ใช่เรื่องนี้มันจะตีความหมายด้วยนะ Devil เนี่ย ชอบกินเที่ยวเล่นดื่มไปทาง ใช้ชีวิตนะคะไปทางมืดๆเทาๆ แบบนั้นได้ด้วยแล้วแต่บางคนเป็นบริบทไหนแล้วกันนะ แม่หมอขอโยกหน่อยขยายนะคะอ่าเด็กถือไม้เท้า อันนี้ อายุน้อยหรือความสัมพันธ์นี้ ใจลึกๆถ้าคุณเคย take action เคยทักไปเขารอก็ได้ แต่ถ้าคุณบอกคนฉันไม่ Queen of Swords จะไม่ทำแล้วหมอฉันไม่ทำใดๆ คนที่อยากทักคุณมานะคะ นะคะอยากทักคุณมา เห็นไหมเขาเฝ้ามองอยู่ คิดอยู่ทบทวนอยู่ที่ไพ่มันขึ้นก่อนหน้านี้นะ The Hermit นะคะ เอ่อ ไม่ใช่คิดอย่างเดียวละ อันนี้น่าจะเครียดมากเลย คนคนนี้หมกมุ่นแต่เรื่องของคุณนะคะทุกคน หมอไม่รู้ว่าเป็นของใครเป็นท่านไหนเนาะมันเป็นดวง random แปลว่าสุ่มนะคะ บางท่านสุ่มมากมากบ้างตรงนะคะ บางคนตรงน้อย บางท่านอาจจะไม่ตรงเลย นะคะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ อ่าเขาเครียดนะ แม่หมอว่าคิดเยอะคิดมาก คิดแต่เรื่องของคุณน่ะ วนเวียนอยู่ในหัวจนนอนไม่หลับแล้ว เจ็ดถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้แน่นอนละค่ะ หนึ่งเขากลัวนะ กลัวว่าคุณจะไปคุยกับคนอื่นก็ได้ เขาอาจจะคิดไปเอง คิดไปไกล เราอาจจะไม่มีก็ได้นะคะทุกคน หรือเขา อ่าเนี่ยนะคะ ไพ่สองใบเนี่ย หรือเขาคิดนะคะ ว่าที่ผ่านมาของเขาเนี่ยแหละทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ เพราะว่า เขามีคนคุยเยอะ หรือเขาไม่ชัดเจนนะคุณ แบบนั้นได้ด้วยนะคะ ลักษณะเจ็ดถ้วยคือมีคนคุยเยอะ หรือมีคนเข้าหาเยอะแบบนั้นนะคะ อ่าหนึ่งไม้เท้าค่ะทุกคน นะบางท่านอาจจะคิดเรื่องงานที่ติดต่อเรื่องงานเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรบางอย่าง หรือหนึ่งไม้เท้าคือ คุณเห็นไหมคนนี้กำแน่นเลย เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นมากๆ จนไม่แคร์ความรู้สึกเรา จะพูดจะจาอะไรก็ตามบางท่านนะคะ ถ้าเป็นเรื่องไม่เข้าใจขัดแย้งนี่แหละ หรือหนึ่งไม้เท้าคือต้องการเริ่มต้นใหม่ นะต้องการการเริ่มต้นใหม่แต่เขาก็ค่อนข้างมีอีโก้นะคะทุกคน ก็เลย คิดอยู่คนเดียว ทุกข์อยู่คนเดียวนั่นแหละค่ะ อีโก้มันค้ำคอเนาะนะ หนึ่งดาบหรือเขากลัวคุณง้อยาก คุณตัดสินใจแล้ว หรือมีเรื่องราวที่คุณทั้งคู่ตัดสินใจแล้ว ใจลึกๆอะเขาคิดนะคะ ถ้าไพ่ไม่คิดมันจะไม่ขึ้นลักษณะนี้ แต่คล้ายๆว่าพอพอตัดสินใจมุฟออกมา หรือกลัวคุณตัดไปหรือคุณตัดแล้วอะนะคะคิดคิดถึงนะอยากทักคุณไป แต่ว่า ตัวเขาก็ค่อนข้างแบบ ฉันไม่ง้อแบบนั้นนะคะ เพราะว่าลักษณะคนที่ชอบเอาชนะ อ่า three three of cup ค่ะสามถ้วย ความสัมพันธ์นี้ The Devil บวกสามถ้วยเนี่ยแน่นอนละถ้าคุณคุยแล้ว ถ้าคุณเป็นคนคุยนะคะเขาก็คุยหลายคน คุยซ้อนแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณคบแล้วเขาก็ดึงใครเข้ามาซ้อนคุณ หรือคบซ้อน หรือแม้แต่เป็นแฟนครอบครัวก็ก็ดึงใครเข้ามาค่ะทุกคน แต่กรณีหนึ่งแม่หมอไม่พูดไม่ได้นะคะสามคนเนี้ย เผลอๆสามเศร้าก็คือดึงคุณเข้าไปด้วยทั้งที่เขายังพันธนาการกับใครบางคนที่เขายังไม่ชัดเจน คือยังไม่เคลียร์ยังไม่โสดดีพอนะคะ แบบนี้นะ นะคะสิบถ้วยค่ะ ถ้าคุณเป็นแฟนเป็นคนที่มาก่อนแน่นอนละสิบถ้วยเนี่ยเขานึกถึงอะไรคุณเติมเต็มเขาได้ อบอุ่น ถ้าท่านใดเป็นแฟนอยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวเขานึกถึงนะ อยากได้โอกาสจากคุณแหละ เครียดนะคะ ตรงเนี้ย คนนี้ขี้หึงขี้หวง นะคะ แต่ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาคุยนะแม่หมอบอกเลย คุณไปแล้วเนี่ย คุณหันหลังปุ๊บเขาไม่ยอมหรอกค่ะพออัศวินถ้วยขึ้นมาจะง้อ นะเพราะว่ายังเสียดายเห็นไหมคะกอดรัดไว้เนี่ยหลายคนเลยบางคนหนึ่งสองสามสี่คุย แต่พอเราจะไปก็ไม่ชัดเจน แต่ฉันหวงไว้อะค่ะ เขาเรียกว่ากักความสัมพันธ์ The Hermit ค่ะ เป็นไพ่ของการตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง การตื่นรู้บางครั้ง อาจจะตื่นรู้ในวันเวลาที่มันสายก็ได้ค่ะทุกคน และการตื่นรู้มันก็มี step มีเลเวลอะเนาะ นะบางคนเนี่ยเออฉันรู้แล้วหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่นะคะ เริ่มคิดถึง นะบางคนก็คือแบบเต็มละ คุณนี่แหละคือใจของเขา คุณนี่แหละคือใช่ที่สุด คุณนี่แหละคือทำผิดแล้วครอบครัวนะคะ อยากกลับมาแบบนั้นได้ด้วย แต่ไพ่ The Hermit เนี่ย นะคะการการหายไปหรือนิ่งเงียบอะไรบางอย่างเนี่ยแม่หมอว่าคนนี้เครียดนะ เผลอๆเขาเป็นซึมเศร้าด้วยหรือเปล่าหมอไม่รู้นะคะ ไพ่พวกเนี้ย นะเขาก็รู้ว่าคุณง้อยาก คุณเข้มแข็ง คุณยืน คุณยืนคุณยืนด้วยลำแข้งตัวเองอะ ไพ่พวกเนี้ย ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง เข้มแข็งมากๆ นะ อ่า The Lover ค่ะทุกคน The Lover สำหรับนี้มีสองคนนะ เขารักคุณ มีคนอยากได้โอกาสอยากคืนดี นะคะ กามเทพแผงศรยิงศรไปเห็นไหมคะ อ่า หมอจะบอกว่าถ้าคุณยังไม่ได้หมดวาสนา หมดบุญหมดกรรมต่อกัน ก็ยังจะได้วนกลับมาเพราะเขาคิดถึง เอ่อ Ten of Wands นะคะทุกคน ความสัมพันธ์นี้มันหนักอะไรบางอย่าง มันเหนื่อยอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นหนักใจ เหนื่อยใจ มีประเด็นบางท่านเป็นปัญหาเรื่องขัดแย้งยังแยกย่อยอยู่นะคะ บางคนเป็นเรื่องทัศนคติที่มัน มัน มันหยิบย่อยอะ อะไรก็มีปัญหาหมด บางคนเป็นเรื่องความไกล หรือบางคนเป็นเรื่องความไม่เท่าเทียม นะคะ เช่น ฉัน ดูแลใส่ใจ take action เสมอ เข้าใจเขาทุกอย่าง แต่เขาไม่ได้ค่อยสนใจเรา ไม่ค่อยให้ใจเรา ไม่ค่อยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำแบบนั้นนะคะ ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว เราเหงา เราน้อยใจ นะคะทุกคน The Temperance นะคะ อันนี้ราศีธนู ธาตุไฟ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคนนี้ยังมีเยื่อใยนะ หรือใจลึกๆเขาก็อยากกลับมาปรับเปลี่ยนมาแก้ไข เห็นไหมคะ อยากจะแก้ไข อยากจะปรับเปลี่ยน ใบนี้นะคะ แน่นอนล่ะ ไม่มีใครชอบอะไรเหมือนกัน เพียงแต่เราหาจุดกึ่งกลางร่วมกัน แล้วก็หันหน้ามาคุยกันค่ะ ทุกคน เราถึงจะไปรอด หมายถึงถ้าความรักเนาะ ถ้ามีปัญหานะคะ อืม ถ้าทัศนคติเนี่ยแหละ อ่า หกดาบค่ะ ความสัมพันธ์นี้ เห็นไหมคะ เหนื่อยหืดขึ้นคอ แต่เหนื่อยคนเดียว ทั้งที่คุณเห็นไหมคะ ไพ่เนี่ยมัน ลงลำเรือเดียวกันแล้ว เหมือนที่คุณคุยกับใครบางคนเขาก็มีใจ แปลว่าคุณก็ต้อง คุณก็ต้องเหมือนเรา เรา เราเหนื่อยอะ เรา take action หรือเราทำอะไรต่างๆนานา เพื่ออะไร เพื่อเราคิดว่าเราจะมีสถานะไง คบนะคะ เขามีใจ บางท่านยิ่งเป็นแฟนเป็นครอบครัวคุณก็ยิ่งรักษาสถานะ แต่กลับกลายเป็นว่าทำไม ฉันต้องรักษาสถานะอยู่คนเดียว เขาไม่เคยพยายามอะไร ทำไมเราต้องพยายาม ในความรักความสัมพันธ์ที่เขาไม่เคยพยายามเพื่อเรา คุณต้องตอบตัวเองให้ได้นะคะ ถ้ากี่ครั้งแล้ววันนี้ล่ะเจ็บนะคะ อันนี้วันเสาร์นะคะ คนเกิดเขารอนะคะ ทุกคน คนคนนี้อยาก อยากง้อคุณนะ แต่กลัวคุณง้อยาก คุณใจแข็ง แล้วความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องราวที่คำพูดหรือตัดอะไรกันไป มาสุดท้ายดีกว่าค่ะ ถ้าเขาอยากบอกอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้ นะทุกคน ถ้าดูดวงส่วนตัวนะคะ วันสองวันนี้แม่หมอติดธุระนะคะทุกคน แต่ถ้าดูดวงคุณต้องอ่านรายละเอียดเบื้องต้นเนาะ ถ้าทักมาแล้วอยากได้คิววันนี้เลยหมอมินไม่มีนะคะ เพราะหมอไปทำอย่างอื่น นะคะ รายละเอียดเบื้องต้นอ่านนะคะ สำหรับคนที่รอคิวได้ ไม่ได้คิวยาวนะคะ ทักมาวันนี้ จะได้พรุ่งนี้ถ้าไม่ติดวันพระนะคะ ก็จะเป็นวันมะรืน ถ้าสมมติเฉยๆนะคะ ว่าเป็นพรุ่งนี้วันพระก็จะได้เป็นวันมะรืนอย่างเงี้ย อัศวินดาบค่ะ มีใครอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ แต่ว่าเรามีปัญหากัน ห้าไม้เท้า ห้าดาบเนี่ย ความหมายไม่ได้ไกลกันนะคะ เพียงแต่จะอ่านหยิบย่อยให้ฟังอีกห้าไม้เท้าเนี่ย แน่นอนแหละทัศนคติไม่ตรงกันเพียงแต่คุณเป็นทัศนคติเรื่องอะไร บางคนเนี่ยคุยจุกจิกยุ่มยิ้มมีปัญหาตลอด บางคนเป็นความห่างไกล บางคนก็มีเป็นปมเนี่ยแหละเรื้อรัง ห้าไม้เท้าบางทีเป็นปมเรื่องเจ้าชู้ก็เป็นปมเรื่องนี้แหละที่มันเป็นปัญหาเรื้อรัง เช่น พอคุณจับได้คนนี้สมมตินะคะ สักพักนึงนานๆไปอ่าคิดว่ามันซาละ เขาไม่ทำละ อ้าวก็มาจับได้ มันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรัง เพียงแต่เป็นบริบทไหน บางคนมีคนหมู่มากมาวุ่นวาย คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเพื่อนฝูง นะคะ มีส่วน แต่ถ้าไม่ใช่ทั้งหมดก็อย่างที่พูดนั่นแหละค่ะ อ่า สิบไม้เท้าค่ะ แฮงแมน อัศวินไม้เท้า คนนี้โฟกัสเรื่องงานนะ เก้าถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกัน ความสัมพันธ์นี้ เขาก็รู้สึกนะว่า ใช่ ฉันก็มี มีอะไรพร้อมหลายๆอย่าง นะ อาจจะเป็น เป็นลักษณะของคนที่ฟอร์มเยอะ อีโก้นะ ก็มี แล้วก็ความมั่นใจก็มีนะ คุณ คุณไม่ให้โอกาสฉันก็ไม่ง้อหรอก อาจจะหมายถึงที่ผ่านมานะคะ เก้าถ้วยถึงแม้จะมีใครเข้ามานะ หมอพูดเลยนั่งเฉยๆก็มีคนเข้ามา บางคนทั้งเงิน นะคะ ทั้งมีหน้าที่การงานแบบเนี้ยนะ หน้าตาก็ดี แต่ว่ามันลักษณะสิบถ้วยใน ในใจของเขาคือคุณ ไม่ได้ทำให้ ไม่มีใครทำให้เขารู้สึกมัน มันเต็มที่ใจของเขานะคะ เห็นไหมอ่ะ พอพูดก็มาเลยแมปแมปนะคะ นะ สิบถ้วยค่ะ อันนี้เก้าเหรียญ เอ้ย ขออภัยค่ะ เก้าถ้วย อันนี้สิบ แม่หมอเพิ่งพูดแต่แบบเนี่ยเต็มนะคือคุณ นะ ทำให้เขาอบอุ่น นะคะ ไพ่พวกเนี้ย เขาก็อยากวนกลับมา รอดูสถานการณ์ รอดูโอกาส นะ ถามว่าเขามีคนคุยไหม แม่หมอว่าเขาก็มีคนคุย แต่ในใจของเขาก็คือมีคุณ ลองคุยกับคนโน้นคนนี้ดูเผื่อมันใช่แบบนั้นนะคะ ควีนถือไม้เท้า เรื่องงานขึ้นมาเยอะมากเลยเนาะ หนึ่งถ้วยนะคะ เนมิเชียน คนเกิดวันพุธ The Tower คนเกิดวันอังคาร The Star คุณบล็อกกันไปไหมนะคะ ความสัมพันธ์นี้แม่หมอบอกเลยว่า ใจลึกๆอ่ะเขาก็อยากง้อคุณ แต่เขาคือกลัวค่ะ เก้าดาบเห็นไหม กลัวกังวล คิดเครียดคิดมาก เพราะว่าบางคนทะเลาะกันมันพังไปแล้ว หรือมีอะไรหลายๆอย่างที่ ที่ความรู้สึกมันอาจจะไม่เหมือนเดิม บางคนใจพัง ถ้าเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็คือทำ ทำครอบครัวทำบ้านตัวเองแตกสลายแบบนั้นนะคะ ฟอร์มเยอะด้วยนะนะคะ คนคนนี้แอบสืบแอบส่องคุณ หรือที่ผ่านมาเขาน่าจะเคยทำอะไรลับหลังเรา เนี่ยเขากลัวคุณง้อยากนะคะ ทุกคนที่จริงเขารักคุณนะ คิงถ้วย นะ ตอนนี้ชีวิตเขาก็แบบ อ่า เหมือนถ้าเฟดออกมาแน่นอนล่ะค่ะ ต่างคนก็ต่างไปใช้ชีวิตเพื่อเรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ลึกๆแม่บอกว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ อยากมาง้อคุณจะติก แปดดาบอึดอัดนะ ห้าเหรียญนะคะ แม่บอกว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวนะ เขาเสียใจนะ ทุกคนเสียดาย เสียใจในความสัมพันธ์ที่มันล้มมันพัง หรือรักษาไว้ไม่ได้ หรือที่มันมีปัญหากัน ลึกๆเขาก็เสียใจ เสียดาย ใจลึกๆก็อยากมาง้อคุณ แต่ว่าเขาก็คิดเยอะนั่นแหละ เพราะว่ามันเคยพังเคยอะไรมาแล้วนะคะ ตอนนี้ชีวิตของเขาก็เหมือนแบบ The Fool นะ เวิ้งว่างว่างเปล่า ขอบคุณมากมายค่ะทุกคนที่กดติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมิณ รักษาสุขภาพกันด้วย มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ